สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่เพชรจะมาเฉลย แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานม สี่ เทอมหนึ่งนะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กไก่หน้าเก้านะครับ เอาเราออกข้อหนึ่งใหญ่ก่อนนะครับ เขาบอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้ครับแบบแจกแจงสมาชิก นะครับน้องๆจำได้กันอยู่ใช่ไหมครับว่าการเขียนเซตเนี่ย นะครับมันจะมี เขียนเซตแบบเป็นเงื่อนไขหรือเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะครับแต่ข้อนี้เขาจะให้เราทำการ แจกแจงนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าเซตของสระในภาษาอังกฤษ นะครับเราก็จะเขียนเครื่องหมาย แบบนี้ก่อนปีกกาก่อนนะครับ หลังจากนั้นสระภาษาอังกฤษก็มีตัว A นะครับตามด้วยลูกน้ำ E I O แล้วก็ U นะครับเซตของสระภาษาอังกฤษก็ได้แก่ A E I O U เป็นสมาชิกของเซตสระภาษาอังกฤษนะครับมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับต่อไปนะครับเซตของจำนวนคู่บวก ที่น้อยกว่าสิบนะครับจำนวนคู่บวกก็คือจำนวนเต็มบวกที่เป็นเลขคู่นะครับและน้อยกว่าสิบนะครับก็ได้แก่เลขสอง สี่ หก แปด สิบได้ไหมครับสิบไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าให้น้อยกว่า สิบ นะครับดังนั้นเลขสิบเราจะไม่เอาก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ต่อไปครับเซตของจำนวนเต็มบวกที่มีสองหลักนะครับอ่ะเราก็เขียนวงเล็บปีกกาไปก่อน นะครับ เต็มบวก สองหลักก็คือพูดถึงหลักสิบเริ่มต้นก็คือเลขสิบครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงเก้าสิบเก้า นะครับอันนี้ก็คือ เซตของจำนวนเต็มบวกแต่เป็นเซตจำกัดอยู่นะครับมีจุดเริ่มต้นอย่างที่พี่เพชรบอกมีจุดสิ้นสุดนะครับ ต่อไปเซตจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งร้อยนะครับจำนวนเต็ม จำนวนเต็มมีอยู่สามแบบคือเต็มลบเต็มศูนย์แล้วก็เต็มบวกนะครับแต่ที่มากกว่าหนึ่งร้อยก็คือ เต็มเป็นเต็มบวกนะครับก็ได้แก่ เดี๋ยวก่อนเขียนปีกา ได้แก่หนึ่งร้อย มากกว่าหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยเอ็ด นะครับหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามไปเรื่อยๆครับไม่มีวันสิ้นสุด นะครับเซตตัวนี้เรียกว่าเซตอนันต์อันนี้อาจเป็นจำกัดนะครับเซตจำกัด อันนี้เซตอนันต์ นะครับ ก็คือเซตยังไม่มีที่สิ้นสุดมีจุดเริ่มต้นก็จริงครับแต่ไม่มีจุดสิ้นสุด แต่เซตจำกัดนี่จะมีจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะครับ ต่อไปข้อห้าครับเซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่า ลบหนึ่งร้อย จำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบหนึ่งร้อยนะครับจำนวนเต็มอยู่สามแบบใช่ไหมครับน้องๆจำกันได้ไหม ที่เราเรียนกันตอนม หนึ่ง ก็คือ เต็มศูนย์อ่ะเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกใช่ไหมครับแต่นี่เขาพูดถึงเต็มลบนะครับเพราะฉะนั้นมากกว่าหนึ่งร้อย ก็จะต้อง ลบเก้าสิบเก้านะครับลบเก้าสิบแปด ลบเก้าสิบเจ็ดนะครับไปเรื่อยๆ ไปจนถึง ลบหนึ่ง นะครับเพราะว่าถ้าถัดจากลบหนึ่งไปก็จะเป็นศูนย์ละนะครับก็เป็นจำนวนจำนวนเต็มศูนย์ไปนะครับอันนี้ก็เป็นจำกัด ต่อไปครับเขาเขียนเซตแบบเงื่อนไขมาให้นะครับ เซตที่ x นะครับ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าสามและน้อยกว่าสิบ อ่าเราก็จะเขียนอย่างนี้ครับ มากกว่าสามแต่น้อยกว่าสิบแปลว่าเราไม่เอาสาม ก็เป็น สี่เป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับสี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้า สิบไม่เอาสามไม่เอานะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามากกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับนี้เอามาด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปครับข้อเจ็ด x นะครับเซตของ x x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง จำนวนเต็ม ที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง มีไหมครับ มีไหมไม่มีครับเพราะมันไม่ใช่ทศนิยมนะครับมันไม่ใช่จำนวนไม่เต็มเพราะฉะนั้นเป็นเซตว่างครับน้องๆสามารถเขียนเป็นปีกกาแล้วก็ ว่างอย่างนี้หรือน้องๆจะใช้สัญลักษณ์เซตว่างนะครับ มันจะเป็นเอ่อเอฟเอาเลขออกเซต นั่นที่ symbol เซตว่างจะเป็นแบบนี้วงกลมแล้วก็ขีด อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้สีตา นี่ครับนี่เซตว่าง นะครับก็คือแบบนี้ เขียนอย่างนี้ครับอันใดอันหนึ่งนะครับแต่เขียนแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้น้องๆเขียนไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ใส่วันนี้แล้วก็เอานี้มาใส่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับใส่ซ้อนกันอย่างนี้ใส่ซ้อนกันแบบนี้เราเรียกว่าเซตของเซตว่างนะครับในเซตนั้นจะมีเซตว่างเป็นสมาชิก โอเคไหมโอเคนะอันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ตรงนี้ไม่เอาเขียนอะไรอันหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่า ห้า จำนวนเต็มลบ ที่มีค่ามากกว่าห้า ไม่มีนะ ใช่ไหม เพราะว่ามันมากกว่าห้าก็คือหก เจ็ด แปด เก้า สิบมันก็เป็นจำนวนเต็มบวกหมดนะครับจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่าห้าก็ไม่มีครับ ก็เป็นเซตว่างไป นะครับไม่มีสมาชิกนะครับ โอเคต่อไปเซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อย เก้าสิบหก อ่ะมาดูครับยกกำลังสอง เราก็ ขี้โกงหน่อย เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไปหาราก หืม มีไหมเนี่ย เป็นจำนวนเต็มด้วยนะเนี่ย อ๋อพิมพ์ผิดนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้พี่เพชรพิมพ์ผิด สิบสี่ครับ สิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกถูกไหมครับเพราะฉะนั้น นะครับสมาชิกของมันก็คือสิบสี่ นะครับแต่อย่าลืมนะครับมันยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอีกหนึ่งจำนวนครับก็คือลบสิบสี่ เราเอาลบสิบสี่ยกกำลังสองขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเช่นเดียวกันนะครับข้อนี้ให้น้องๆไฮไลท์ไว้เลยถ้าจะผิดกันก็ผิดกันข้อนี้เยอะนะครับ จะผิดก็ผิดกันข้อนี้เยอะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับเซตของ ชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยตัวชอช้าง นะครับโอเคพี่เพชรไปหามาเรียบร้อยแล้วนะครับชลบุรีชัยนาทชัยภูมิชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ นะครับเราก็เอามาตามนี้ เอาเรียงกันก่อน นะครับ โอเค นะครับ อ่าใส่ปีกา ก๊อปมันลงมาแล้วอย่าลืมอะไรครับ ลูกน้ำ ลืมไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่นี่ถือว่าเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะ นี่ครับจบแล้วนะครับ พี่เพชรก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจเรื่องของการเขียนเซตนะครับการแจกแจงสมาชิกของเซต นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อสองใหญ่ นะครับที่พูดเกี่ยวกับจงเขียนเซตต่อไปนี้ แบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกนะครับเดี๋ยวจะตัดเป็นตอนๆนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับโชคดีครับ